เรามาคุยเรื่องประกันรถยนต์ต่อ มันก็มีประเด็นที่เขาถามมานะฮะว่าญาติพี่น้องเขาอะโดนรถบรรทุกขับชนแล้วเสียชีวิต
ครับ
คราวนี้ไอ้รถบรรทุกเนี่ยมันเป็นรถบรรทุกพ่วงเขาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ดีๆรถบรรทุกก็ไปเบียดแล้วก็เสียชีวิต คราวนี้เขาก็ ถามมาว่าเขาควรได้รับสินไหมเท่าไหร่นะฮะเขาบอกว่า บริษัทประกันจ่ายพรบให้เขาห้าแสน
อืม
แล้วก็จบ ในประเด็นนี้ถ้าเกิดโดนรถบรรทุกพ่วงเนี่ย แล้วก็ทำให้ บุคคลเสียชีวิตตามกรมธรรม์แล้วเนี่ยบริษัทประกันต้องจ่ายสินไหมอย่างไรพี่บุญ
มันก็ต้องจ่ายทั้งทั้งหัวทั้งหาง
อ่า
ใช่ไหมอ่า
หัวหางนึกยังไงบ้าง
หัวหางก็ก็จ่ายเอ่อก็จ่ายเต็มหัวจ่ายหางด้วย
อืมแปลว่าถ้ามีมีพรบหัว
สองเด้งเอาว่างั้นเถอะ อ่า
ก็ต้องจ่ายพรบหัวห้าแสน
อ่า
ถ้ามีพรบหางก็ต้องจ่ายพรบหางห้าแสน
ถูกต้องทั้งทั้งสองฝั่ง
นั่นแปลว่าถ้ารถบรรทุกพ่วง ไปทำให้บุคคลภายนอกเสียชีวิต
อืมก็ต้องจ่ายจ่ายทั้งสองกรมธรรม์เพราะ
ก็ต้องจ่าย อย่างน้อยอย่างน้อยหนึ่งล้านแต่ถ้าในทางกลับกัน ถ้าหัวมีภาคสมัครใจด้วยแล้วหางมีภาคสมัครใจด้วย
อืม อือฮึ
อ่าต้องจ่ายขั้นต่ำยังไง
ความรับผิดขั้นต่ำมันเอ่อสำหรับคนนอกเนี่ยมันมันไม่ต่ำกว่าคนตายเนี่ยเดี๋ยวนี้มันจ่าย ห้าแสน
ครับ
ถูกไหมฮะขั้นต่ำ
ครับ
ก็ก็จ่ายทำนองเดียวกันกับภาคบังคับภาคบังคับเนี่ยเพราะว่ามันมีภาคภาคสมัครใจด้วย
ภาคบังคับ นั้นก็สรุปอย่างนี้นะฮะว่าถ้าถูกรถบรรทุกพ่วงชนแล้วเสียชีวิตนะถ้าพ่วงคันนั้นมีทั้งหัวและหาง
อืม
นะก็สรุปว่าต้องจ่ายทั้งหมดสี่เด้งเด้งที่หนึ่งก็คือพรบหัวเด้งที่สองคือพรบ
พรบหาง
หางก็คือหัวห้าแสน
อ่า อ่า
หางห้าแสน
ก็สองเด้งแล้ว
คราวนี้เด้งที่สาม
อ่า
ไปดูว่ารถบรรทุกมีกรมธรรม์ภาคสมัครใจไหม
อ่า
อย่างเช่นประเภทหนึ่งหรือประเภทสาม
ถูกต้องครับอ่า
นะ ไม่ว่าจะเป็นประเภทหนึ่งหรือประเภทสาม
มันก็จะมีขั้นต่ำที่กำหนดอืม
ขั้นต่ำก็คือห้าแสนต่อหนึ่งกรมธรรม์
อ่า ต่อหนึ่งกรมธรรม์
นั้นแปลว่าถ้ารถบรรทุกชนปั๊บอันดับแรกตรวจสอบเลยมีกรมธรรม์พรบไหมมีกรมธรรม์ภาคสมัครใจไหม
อ่า ใช่
ถ้ามีกรมธรรม์พรบและมีภาคสมัครใจนั้น
พรบก็เดินก่อน
พรบเดินไปห้าแสน
อ่า
ห้าแสนก็เป็นหนึ่งล้าน
อ่าถูกถูกบังคับแน่นอนอยู่แล้ว
อ่าแล้วภาคสมัครใจก็เดิน
ขั้นต่ำ
คำว่าภาคสมัครใจนี่คือขั้นต่ำนะฮะ
ขั้นต่ำขั้นต่ำขั้นต่ำก็เดินก็เดินตามเดินตามจากที่พรบมันมันทำการก่อน
ขั้นต่ำคือห้าแสนห้าแสน ครับ
อ่า
นั้นสรุปว่าถ้ารถบรรทุกพ่วง ไปชนให้บุคคลภายนอกเสียชีวิต
อืม
แล้วรถบรรทุกพ่วงเป็นฝ่ายผิด
ครับ
ถ้ามีกรมธรรม์ทั้งภาคสมัครใจและภาคบังคับสินไหมต้องจ่ายขั้นต่ำ
สองล้านแล้ว
สองล้านถ้าจะมากกว่าสองล้านก็ต้องไปดูว่าภาคสมัครใจ
เขาขึ้นเขาทำ
เขาเขาทำไว้เท่าไหร่
เท่าไหร่อ่าครับใช่ครับ
นะครับก็สรุปว่าสี่เด้งขั้นต่ำคือ
ขั้นต่ำ
สองล้านนะครับ